กล้วยแพงวิลาซ่าดอกกล้วยแพง
ฝนตกหมดมื้อ หัวแต่มาตั้งแต่ประชุม
มาซุ่มใส่ค่ะ
ประชุมหมู่บ้านนี่แหละครับ
ซุ่มอหย่าง
ประชุมเรื่องบุญเรื่องทานนี่แหละครับ
มันได้บุญค่ะ
กะบ่ทันได้กำหนดครับ บุญผ้าป่าแน่บุญเดือนสี่แน่
บ้านม่วงวันที่10ตัว
ก็บ่รู้คือกัน
มีนาตัว
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ยังหาวันยังไม่ได้ หามื้อยังบ่ทันได้ได้
มีนาตัว มีนา
แต่ว่าที่แน่ก็คือบ่มีแนวงานดอก ว่าสิมาจ้างหมอลำคณะเจ๊วอบันเทิงศิลป์ไปเล่น
จ้า เอาเขาจะไปมีอยู่
บ่ ได้หมอลำมาแต่ไส
โอ้ย
บุญเดือนสี่บ่
บุญเดือนสี่
เออ บุญเดือนสี่
ปกติหลายคณะอยู่ เขาสิ
บ่ โอ้ เจ้าติดงานหลาย
มาจอง
บ่
อีสานก็มี อันนั้นก็มี เทียบเสียงอะไรตัว
โอ้ เจ๊วอบันเทิงศิลป์นี่ติดงานหลาย
ติดงานหลายอยู่ค่ะ
โอ้ ผมว่าผมสิมาจ้างไปบุญบ้านยางอยู่นะ
จ้างอยู่ เทียบเสียงอะไรอยู่ค่ะ
เออ เทียบเสียง
หมอลำดีก็ได้ค่ะ
หมอลำดีก็ได้ หมอลำวงไงบ่ครับ
ไง 40 กว่าคนพุ่นล่ะ
40 กว่าคน
หางเครื่อง
40 กว่าชีวิต
40 กว่าชีวิต
เออ
หางเครื่องก็มี 20
เอาพี่น้องผู้ใดอยากจ้างหมอลำคณะเจ๊วอบันเทิงศิลป์ไปใส่บุญเดือนสี่กะมาจ้างเด้อครับเด้อ แต่ว่าตอนนี้บุกงานของเพิ่นลงไว้หลายหม่อง เล่นใกล้สุดเล่นอยู่ไสครับ อยู่จังหวัดใด
จังหวัดศรีสะเกษ อุดรธานี
โอ้โห ไปไกลฮอดศรีสะเกษพุ้นน่ะ
หนองบัวลำภู
โอ้ ไปฮอดทางพี่น้องศรีสะเกษพุ้นตัวนี้แหม อีสานใต้พุ้นตัวนี้แหม
ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด
เตอ
สารคาม
โอ้ ไปหลายครับ
อุบลก็ไป
บ่แม่นเว้าเล่นเด้อพี่น้องครับ คณะเจ๊วอบันเทิงศิลป์มี 40 กว่าชีวิตอีหลี แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้มาจ้างหมอลำดอก ผมเว้าเล่นซื่อๆ ผมมาซื้อกล้วย
เทียบเสียงอะไรตัวค่ะ เสียงได้ดี
ลำให้ฟังแหน่
เสียงพระเอก
เอาลำ พี่น้องเขามาฟัง
คืนนี้เดือนหงายแก้ง จันทร์ทอแสงฟ้าสว่าง เหลียวไปทางฝั่งซ้าย หัวใจอ้ายแฮงเหงา หวนคิดฮอดเจ้าสาวลาวผู้เคยควงแขน เคยจีบกันเป็นแฟน เป็นแฟนอยู่แดนฝั่งไทยพี้ ไอละมาท่าลีงานพระธาตุจำได้บ่ สองเฮานั่งขอหมอเคียงข้างบ่ห่างกัน เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้
เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนั้น
สุขสม
เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนั้นนั่นดอก
จาก
<laughs>
ว่าก็เดินชมงาน ชมงานม่วนกันแต่ข้าวกี อยากได้หมีของเล่น ชวนอ้ายไปปาลูกโป่ง เพิ่นเต้นโดเต้นดง ปาลูกโป่งแตกได้ เต้นกอดอ้ายสิเป็นเพอ เขาดีใจแล้วฝันเก้อ หน้าลาแก้มสีแดง สงสัยคงอายแฮง อายแฮง เผลอมากอดคออ้าย
เผลอมากอดคออ้าย
จากนั้นสองเฮาได้ขึ้นบันไดยังเคียงบ่า ไหว้พระธาตุสัจจา พ่อให้น้องสมใจแล้วกะจังหนี
ไหว้พระธาตุสัจจาขอพรให้น้องอ้ายสมใจแล้วกะจังหนี
จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้กะนานอยู่บ่เห็นกัน ฮู้ว่าไผลำพัน ลำพันห่วงหาบ่มีเว้น อยากไปเห็นใบหน้าข้างเคียงมาสิได้บ่
ข้ามเหือง แม่น้ำเหือง
ข้ามเหนียงมาสิได้บ่
ข้ามเหือง แม่น้ำเหืองอยู่ติดแม่น้ำโขงแหม มันบ่แม่นแม่น้ำโขงเด้ อยู่ท่าลี
ไปไหว้แม่ไหว้พ่อของน้องลาอยู่พุ้น ทางเจ้าสิว่าใด
โอ้ย ข่อยซึ้งเด้
โอ้ คนดีรู้ไหมใครคิดฮอด
โอ้ คนดีรู้ไหมใครคิดฮอด อยากจะกอด <laughs> พี่น้องครับ เจ้าลำเป็นพระเอกบ่ เจ้าลำเป็นพระเอกบ่
จ้ะ
แล้วนางเอกเด้ ผู้ใดลำ
พระเอกก็มีต่างหากตัว
เออ นางเอกมีต่างหาก นางเอกงามบ่
งาม
เออ พี่น้องครับ เอาพี่น้องฟังเจ๊วอบันเทิงศิลป์แล้วกะ คันผู้ใดอยากจ้างก็มาจ้างเด้อ แต่ที่แน่ผมอาจารย์คงบ่จ้างครับ มื้อนี้ผมบ่จ้างดอก ผมฟังแล้ว <laughs> ผมสิมาซื้อกล้วย เอากล้วยจักหวีนะครับ
เรียกอะไรค่ะ
เออ โอ้ กล้วยหลายพี่น้องครับ แวะมาหยอกเราก็ล่ะ ใส่ โอ้ หวีนี่งามบ่
จังนี่
อันนี้งามบ่เจ๊
งาม
หวีละเท่าไหร่
หวีละ 20 ค่ะ
หวีละ 20 ครับ
จ้ะ
อันนี้คือหวีกล้วย 20 บาท วันนี้ตลาดนัดนะครับ
ใช่
แต่ว่าเจ๊วอก็มาดักขายกล้วยนะครับ เอากล้วยเจ้าขึ้นหน่อยเถอะล่ะ
ฮะ
มันสิพอขายบ่ล่ะ
พอเบิดไปละ
คือข่อยสิบ่ซื้อเนาะ
บุญเดือนสี่ก็ซื้อใหม่มาดอกพี่
อันนี้ 20 กันบ่นี่โอ้ย
จ้า
ผมเอานี่เหรอครับ
เอาเล็ดเดียวแล้วค่ะ
เอานี่แหละ เอา
เป็นผัวเจ้าของ เจ้าก็เป็นหัวหน้าเขาเนาะ เขาก็เป็นผู้รอง เขาเสียงบ่เก่งคือเจ้าโซ่นี่
อันนี้บักอือ ป๊าด บักอือมางามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย บักอือ ครับ เจ๊วอบันเทิงศิลป์ อันนี้จะได้จาบอนบ้าน ลูกสาวท่านเศรษฐีหลวง พ่อเอาชายมา
ขวางเทโดนนั้นแล้ว
ลำเรื่องหยัง
ลำขอนแก่น
บ่เรื่องอิหยัง เรื่องลีลาวดีคือเรื่องปัตตาจารา คือว่าเรื่องหยัง
จาราลีลาวดีล่ะ
โอ้
ตามหาหลวงพี่ในวัด
โอ้ ลาวดีเอ้ย อ้ายนี่มาซื้อกล้วย นำคนสวย 20 บาท
คือม่วนแท้
<laughs> มีเงินบ่เนาะ
ได้เสียงดีแท้
หมดเนี่ยหมดหนังผมมีแค่นี้นะครับ
อีกบ่ พี่กินข้าวแล้วไป
บ่ทันได้กิน หัวตะเลิกประชุมมา เพิ่นประชุม 3 โมงเช้า แต่ว่าที่ว่าสิรวมตัวกันได้ก็ 4 โมง 5 โมงพุ้นแหล้ว หัวตะเลิกเนี่ย ข้อยได้คิดฮอดเจ้าหลาย ข้อยได้แวะมาหาเจ้าซั่นเด้อนี่ โอ้ย มันบ่อยากกินดอกมื้อสิ มันกินตำบักหุ่งต้องมื้อที่มันหยังก็
ตาก็มาหาข่อยเนี่ย
แจ้งๆ จักหน่อย แดดขึ้นจักหน่อย โอ้ พี่น้องครับ <laughs> เว้ามาสะออนผัก
เก็บไปกินได้พี่
สะออนผักพ่อใหญ่นี่อีหลีว่ะ
เก็บไปกินได้ไหม
<laughs> มันดอยดีเนาะ ผักเจ้าเนาะ มันดอยดีเนาะ ผักเจ้าเนาะ เจ้าย้อนออกแหน่ บ่ย้อนบ่ใหญ่นี่
ย้อนให้แม่ เขาไม่ย้อน
ฮะ
ย้อนไปกินแน่
เออ มันบ่ย้อนบ่ใหญ่
ย้อนให้ข่อยแน่ ข่อยค้านค้าน
พี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน
ย้อนดอกรอไปกิน
เออ บ่ อยู่ดีมีแฮงสุข
อ่อนดีๆ แซ่บ
ความเจ็บอย่าใส่ ความไข้อย่าสิมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคน ไปแล้วเจ๊ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องครับ สิไปตัดลงยูทูบช็อตให้พี่น้องเบิ่งครับ สิเอาลาวฟ้อนให้เบิ่งนี่ล่ะ
ตอนเขาต้องเบิ่งดีๆ เขาเบิ่งว่าดีๆ ตัว
<laughs>